ไอ้บ้านไอ้เหี้ยมึงต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์ เอาละครับผมก็สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับผมวันนี้เรามาเล่น Minecraft กระโดด
เย่จบ ไปกระโดด
What the fuck ติดอะไร
ง่ายจังวะ
กระโดดไปเลยไป
โดดละโดด
วันนี้อยู่กับเฟิร์ส
สีอะไร
ละโดดละ
สีแดงขอสีแดงขอสีแดง
สีเหลืองแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่สีเหลือง
เอา
สีอะไรก็ได้
นี่สีอะไร
สีแดงเหรอ
สีอะไรก็ได้โดดเถอะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
งั้นผมใส่เหลืองแล้วกัน
มันถึง
งั้นผมสีเขียวนะผมสายเขียวพอดีว่า
โอ้โหแล้ว
ผมใส่เหลือง
ใส่เขียว
ชีวิตติดบ้อง
ติดบ้องเยดโด smoke weed every day
เย็ดแก่
ยิดเค
Smoke weed every day ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พี่บอสบอส
ฮะ
ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเดินใกล้ๆห้องผมอะ
ฮัลโหล
เรียบร้อยมอนโดนแน่
เออ คือถ้าเกิดเขามารอบที่สามนี่เขาจะมาพร้อมกับ
ไม้เรียว
ไม่ไม่ไม่มีไม้ไม่เขาจะมาพร้อมกับฝีปากอันยิ่งใหญ่พร้อมกับคนที่มาเพิ่มอีกสองคน
ไม่มีไม้
พ่อ
มามาใหญ่อู้แต่ละคน นี่แบบ
What the fuck
แต่ถ้าเกิดเขามารอบที่สี่ผมโดนกระชากปลั๊กคอมอะ
กลัวอะไรอ่ะ
เอ้ยชิบหายร่วง
เอ้าแล้วล่วงโอ้ล่วงไอ้เหี้ย
แล้วถ้าล่วงตรงนี้จะขึ้นยังไงดี
เฮ้ยเฮ้ย พี่บอสพี่บอสบอสไอ้เขาให้ขี่หมูด้วยป่ะ
ฮะ เท้า ใช่เหรอ
โอ้โห
เอ้ยนี่ไปถึงด่านนุกแล้วเหรอ
ไอ้มอน
ฮะ
ถ้าตกถ้าตายเริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้โห
โอ้ เรลี่
เย่
หมายว่าเราก็ต้องวิ่งกลับไปเริ่มใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้โหโคตรจ้อยเลย
อืมอืมอืบอืบอืบ
ไอ้เชี่ยผมเกลียดหมาว่ะหมาไปดิ
เมื่อกี้ตกต่อหน้าต่อตาไอ้มอนเลย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่เหรอเฮ้ยผมจะผ่านแล้วเว้ยผมจะผ่านแล้วเว้ย
เออ
แม่งเอ
ฮึบ้
ย
ฮึบฮึบ
ต้องวิ่งกลับมาเริ่มต้นใหม่ครับ
ฮึบ ฮึบ
ไอ้เชี่ยพี่เฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอส
ไม่ ทำไมไม่มัน
เดี๋ยวต้องไปเจอ
ร่วงอีกแล้ว
มัน warp มัน warp มามันไม่ spawn point วะ
ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยพี่บอสพี่บอสผ่านแล้ว
ผ่านไงอ่ะ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วชนะ
มึงไวจังวะ
เอ้า
มาพี่
นี่มึง
อะไรวะ
เอ้าแล้วล่วง
นี่มึงเล่นแบบกระโดดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ม่อนม่อนไม่คิดจะม่อนไม่คิดจะพลาดบ้างเลยเหรอฮะ
ไม่อะยัง
โอ้ย
ใจคอ
ยังไม่ได้ตกเลย
แล้วมันกระตุก
ความ
ม่อนมึงหัดอัพคอมให้แหลกให้เร็วกว่านี้นะเฮียพวกกูกระตุกขอโทษมันครับ
แล้วพี่ผมเพิ่งซื้อคอมใหม่
ขอโทษ
พี่โบ๊ทเป็นโคตรเบลม
พี่ผมเพิ่งซื้อคอมใหม่นะเนี่ยดูดูดูครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับทางฝั่งของกระพวย
ผม กะเพราโอ้ย
กะเพรา
แล้วกูจะไปต่อยังไงอย่างเงี้ย
<laughs>
อ๋ออย่างนี้ก็ตายครับมีทางเดียวคือตาย
เฮ้ย
เอาจริงดิ
กูเปลี่ยน กูเปลี่ยนสี
จริง
โอ้โหใจคอ
กูเปลี่ยนสีบ้างดีกว่า คือมันไปทางสีไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอวะโอเคปะ
ใช่ทางไหนก็ได้แล้วใครยิงผมวะ
เฮือกระพวยตายแล้วครับผม
โคตรโคตรน่าเศร้าอ่ะต้องมาเริ่มใหม่หมด
เฮ้ ย
เป็นแบบหัวเราะชัดๆม่อน
เชื่อ
ถ้าม่อนแน่จริงอ่ะม่อนมาน็อกรอบพี่ได้โอ๊ย
อะไรพี่ น็อกรอบอีกแล้วเหรอให้น็อก
ชิบหายแล้ว
โอ้ยมอนมันน็อกรอบ
รอบทำไมอะ
พี่พี่เริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ย
แน่นอน
<laughs> ไม่เคยกูตกอีกแล้ว
ไอ้ไอ้ผมไอ้ผมน็อกรอบอ่ะอ่าเดี๋ยวผมผมเล่นผมเล่นอีกรอบให้ผมเล่นอีกรอบให้
แป๊บนึงนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
เจ๊เจ
กูกลับ
ไม่ต่อยพี่หน่อยเหรอใจคอ
มา
กูกลับสีแดงเหมือนเดิมนะ
มาผม อันเนี้ย
ไอ้เหี้ย frame rate เหลือที่สิบหกแม่งเอ้ย
โอ้โหแม่งเอ้ย
กูรอ frame rate แป๊บ
พี่บอสพี่บอส
รอ frame rate กลับมาแป๊บ
พี่บอส
frame rate มึงจะกลับมา
พี่บอส
เป็นไงว่าไงมอน
It's map so
ไปพี่บอส
ว่าอ ย่าง
hot it map so far
ไอ้เชี่ย เฮ้ย
เยโด
ชึบชึบปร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 ึบ
มอนแม่งเร็วจังวะโอ
ไม่ได้รอ้ดจากในเกมไหมนะ
กูตายก็ได้ไอ้ที่หมาย
รอดจากทางบ้านหรือเปล่า
ออกซิเจนครับออกซิเจนครับตอนนี้ออกซิเจนจะเป็นยังไงครับเราตามติดชีวิต
ทุกคนครับ
ดูกันนะครับ
ปิดคลิป
มึงนำเลย
ปิด
<laughs> มึงนำเลย
ปิดคลิปทุกคนครับปิดปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
อ่ะ
ตรงนี้มันโดดอย่างนั้นได้เลยเหรอวะ
ได้ได้ได้โดดแบบ
อ้าวเนี่ยไม่รู้ กดชิปตั้งนาน
เพราะมันเป็นแค่สองบล็อกมันเป็นมันเป็นแค่สองบล็อกไงพี่
สุดยอด
คือไม่ต้องวิ่งใช่ไหมกระโดดอย่างเดียว
ใช่
อ่ะแล้วมันคือร่วงอย่างไรวันหนึ่ง
โอ้โหแม่งเอ้ย
ไว้แหละ
ไอ้ร่วงแล้ว
เดี๋ยวนะไอไอมอนไอไอไอตรงที่มันประตูเนี่ยมันต้องโดดธรรมดาต้องวิ่งมันหรือต้องกระโดด
ไป
ตรง
โดดธรรมดาพี่
ปรับเช้าด้วย
กระโดดธรรมดาได้เลยฮะ
อ๋อให้ทับคิวพิมพ์ไงนะ
ทับคิว
คิว
K เออทับ K I L L
เออ
มึงปรับเช้าไหม
อะไร
สามศูนย์ปรับไม่ได้ด้วย
ทำเซตศูนย์
ทำทำเซตศูนย์ครับทำเซตศูนย์
ไงโคตรโคตรลำบากใจอะครับบอกเลย
อันนี้
เออเนาะ
จบไปยังครับ
พี่บอสผมขอท้าผมขอท้าพี่แข่ง
มา
ได้พี่มาเจอผมได้ไหมโอ้
แพ้แพ้ แพ้คืออะไร
แพ้คือพี่นูบไง
ไม่แพ้แพ้แพ้ต้องไปทำร้อยแปดสิบวิตุ๊ด
เฮ้ย แพ้เป็น เออเออเออ
เออ
เย้เก
เออ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
ได้มีออกซิเจนแข่งด้วยนะพี่นะสามคน
เอา
เอาแล้วผมอ่ะ
อ่
ได้จัดมา
ได้
า
แล้วผมอ่ะ
มันไม่ต้องมันไม่ต้องมึงกรณีพิเศษไอ้สัตว์
กูไปแล้ว
<laughs> ทำไมวะ
กูไปแล้วเอา
คือแข่งกันเอาเฉพาะที่สุดท้ายใช่ไหมที่ทำร้อยแปดสิบหรือว่าทำ
เออใช่ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ใช่
อ้าวจัดไปไม่เคยกลัว
ที่สุดท้ายเดียวพอ
บอกเลยครับ
เรื่องเรื่องกระโดดมีคำท้าขอให้บอก
ระดับนี้
คือตอนนี้ผมรู้เลยว่าใครแพ้
ใคร
กับ
เฮ้ยต้องพี่โบ๊ทดิไหม
กับ
เนี่ยฝีมือระดับนี้ดูก่อนม่อนม่อนดูก่อนก่อนอื่นก่อนพูดอะไรต้องมาสเปกเตเต
กับป๋าเปล่า
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
เรียบร้อยมันล่วง
ทำไมพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทกลัวความพ่ายแพ้ขนาดนั้นเลยพี่
ไม่ได้กลัวหรอกเผา
เฮ้ยพี่เนี่ยเนี่ยพี่เป็นคนอย่างเงี้ยพอพี่เป็นคนอย่างเงี้ย
เนี่ยแบบอย่างเงี้ยมันน่าใส่
เออ
scoreboard ด้านขวาหายเลยใครตายเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตายเยอะกูเนี่ยตายเยอะกูทับคิวตลอดเลยเนี่ย
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
<laughs>
กูแหลกอ่ะ
พี่สบายสบายโอ๊ยไอ้มอน
ใคร ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกูถามจริงใคร frame rate ตกเหมือนกูบ้างตรงเนี้ย
ไม่มีใครตก
ไม่อะ
ทำไมกูโดดทำไมกู
พี่
พี่ตกพี่ตกกว่ายี่สิบตลอดเลยอ่ะ
โดดไม่ได้วะ
ไม่เพราะคอมพี่นุ๊บ
มึงเล่นเกมแข่งมึงเล่นเอามึงวัดเอาเกมมาวัดกูเลยมาเผามา
โอ้ ไอ้มอนอย่างนี้ก็ได้
มันแม่งโคตรแกล้งอ่ะต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
อะไรนะพี่พี่บอสพี่บอสพาเอาวี
เห็นเห็นกะเพราตกต่อหน้าต่อตา
นี่นี่นี่กู unlimited เลยสัตว์มามา limited edition
อะไรพี่ ไหนพี่พศ
ตลกเหรอ
ไม่ไหวละ
ไหนพี่พศ
เจอได้บอกเลยทุกคนอะเจอได้ เจอได้
อะไรพี่พศ
ทำไมพี่โบ๊ทเงียบวะ
มันทุบบล็อกกูอ่ะ
อะไรพี่พศผมไม่ทำอะไรเลยเว้ย
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้ย
ไอ้ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย ไปครับไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้เหี้ยเผาไอ้เหี้ยเผาโกง ไอ้เผาเป็นตุ๊ดเลยเผาโกงไอ้เผาเป็นตุ๊ด
โอ๊ย ไม่ต้องเลย
เอ้ยม่อน
ไอ้เผาเป็นตุ๊ด
อะไรอะไร
ม่อนทำไมทำไมหมูมันไม่ตามไอ้นั่นวะ
เนี่ยดูดิดูมันทำกับกู ไอ้สัส เป็นโคตรชั่วร้ายอะ
ไอ้บ้านไอ้เหี้ยมึงต่อหน้าต่อตาเลยสัตว์
อะไรพี่พศ
ม่อนแม่งชอบแกล้งสองคนนี้เหลือเกิน
ไปไกลๆเลย
โอ้ดูดิดูทำไม่ดูทำไม่ต้องทำคิวกูแล้ว
ม่อน
กระโดดต่อเอง
กูไปฆ่า เหรอ
อะไรวะทำไรพี่บอสพี่บอสพี่บอสนู่นเขาไปนู่นโถ่
ไม่คือคือเมื่อกี้พี่ไม่รอดอยู่แล้วเว้ย
มึงมาดิมึงมาดิ
อะไรพี่ อะไรพี่
มึงมาดิ
อะไรพี่
ทำไมเผาตีกูได้ทำไมกูตีเผาไม่ได้อ่ะ
อะไร
อันนี้
เนี่ยทำไมกูตีเผาไม่ได้อ่ะ
โอ้ย โอ้โหเกมบอกเลยพี่ถามได้
ทุกคนต้องเล่นแบบว่ายุติธรรมครับผม
โอ้ย
เราจะไม่มีการเล่นแบบไม่ยุติอยุติธรรมกันนะครับ
เหรอ
ตรงนี้ต้องให้ขี่หมูไปอย่างเดียวใช่ไหม
นั่นไง
ใช่
ไม่ยุติธรรมได้ไหม
พี่บอสเพื่อทับคิวผมหาพี่
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องขี่หมูขี่หมูคือขี่หมูเว้ย
กูทับคิวตัวเองกูไม่ทับคิวมึงเลยเผากูทับคิวตัวเอง
ไม่ตามหมูไม่ฆ่าตัวตาย
พี่บอสทับคิวผมพี่นี่ไม่ใช่แบบกระโดดครับมันคือแบบแกล้งคนนี่ครับ อ๋อเรียกว่าเกม
ไอ้พี่บอส
ออกเลย
เรียกว่าเกม
เลิกเล่นไอ้เหี้ย
น่ะ ดูมันทำ ดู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 มันทำ
ใครจะเล่นต่อให้มึงวะกูถามดิ
โอ้ย
มึงชนะแล้วมึงป่วนคนอื่น
ใครมันจะไปเล่นได้ปะโถ
ม่อนม่อน ม่อนพี่ถามหน่อย
อะไรพี่
กูไปฆ่ามึงอะม่อน
คือพี่ถามแบบมีมีแบบมีความสุขไหม
โอ้ อะไรเดี๋ยวเผาเผาเขาทำอะไรเผา
มีความสุข
ครับแค่แค่อยากตามเฉย
จะมีความทุกข์ได้อย่างไร โถ่เหี้ย
ตึ๊ดตึ๊ด
ๆอ่ะไม่ต้องตกเหมือนกัน
พวก กูถามเนี่ย
ลงกู
ตอนนี้พวกกูมีความทุกข์กระโดดก็ยากอยู่แล้วไอ้สัตว์จะโดนแกล้งอีก
เร็ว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  จบแล้วครับทุกคนครับ
นี่นี่คือจะแข่งกันอีกเหรอวะกูถามจริงเหอะ
เฮ้ยแข่งต่อแข่งให้จบ
กูขำ
ไม่แข่งแล้วเขาฆ่ากันเองแล้วเนี่ย
แกจะแข่งแล้วแข่งให้จบ แข่งจริงต้องแข่งให้จบเว้ย
แม่งเป็นแบบฆ่ากันเองไปแล้ว
ใช่แข่งยิงแข่งให้จบ
นั่นแหละดูดูดู
ไอ้เหี้ย
ดู ดูเฮ้ยบอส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 
ทำไมกูต้องโดนกูกลับสีเหลืองก็ได้
บอสบอส บอสบอส
เอ้าเฮ้ย
บอสบอส
สีน้ำเงินแม่งโดน
เฮ้ยพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทชนะแล้วเว้ยพี่โบ๊ทจะชนะแล้วเว้ย
เอ้ยพี่โบ๊ทแม่ง พี่โบ๊ท ไม่ทำงี้เลย
เย้ เฮ้ยจะถึงแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยพี่โบ๊ทชนะแล้วพี่โบ๊ทชนะแล้ว
What the fuck man
อะไรวะ
พี่โบ๊ทชนะแล้วพี่โบ๊ทชนะแล้ว
นี่เหยียบเหยียบเย้ชนะแล้วเว้ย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 
เย้
วู้
เฮ้ยโอเคสรุป
เกมนี้เกมเกมนี้ไม่มีกฎนะครับผมว่าห้าม
ไม่ไม่ เอ้ย
game mode
ออกซิเจนออกซิเจนชนะแล้วสรุปครับกะเพรา
เผาไปตูดเผาไปตูด
อะ
ไอพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
เฮ้ยเฮ้ย
กะเพราแพ้พี่โบ๊ทกะเพรา
เผาแพ้
อะไร
แพ้
เผาแพ้
วะ
ก็เผาเข้าคนสุดท้าย
เผาท้าย
อะไรวะ
เผาแพ้
เผาแพ้
เฮ้ย
กะเพราแพ้
เผาแพ้
พอแพ้พอแพ้พอแพ้ก็พอแพ้ก็พอแพ้ก็พอแพ้
ขอ เดี๋ยว ขอขอยื่นขอยื่นคำร้องต่อศาล
กะเพราแพ้กะเพราแพ้
ไม่ให้มีน้องต้นสายครับผม
รู้สึกว่า ไม่ได้รับความยุติธรรม
อธิการไม่ให้ ตามอภิตามตามตามกฎเลยนะแบบแบบอันนี้ประชาธิปไตยนะเสียงเยอะกว่าเป็นผู้ชนะ
ใช่ครับผม
พี่มันไม่เกี่ยวกับประชาธิปไตยแล้วพี่
ไอ้สัตว์ประเทศไทยประชาธิปไตยมึงอย่ามั่ว
มันไม่เกี่ยวเลยพี่ประชาธิปไตยไร้สาระ
มันเกี่ยว มันเกี่ยวมึงคนสุดท้ายมึงไปทำแล้วมันจะมีสีตุ้นเลย
แม่งอะไรเนี่ยกูกระโดดกระโดดอยู่มีบล็อกมาขวางคืออะไรวะ
กฎมันห้าม กฎมันห้ามมี game mode กฎมันกฎมันมี game mode ได้มันไม่มีกฎว่าห้ามมี
เนี่ย
game mode ทั้งหน่อยไอ้เหี้ยมึงเป็นตุ๊ดเลยไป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 เป็นตุ๊ดไอ้สัตว์ไป
พี่บอลไม่
ไปร้อยแปดสิบวิร้อยแปดสิบวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถามอะไรอย่าง
ว่ามา
ใครใครฟังพี่โบ๊ททันบ้าง
<laughs>
เฮ้ยผมฟังผมฟังทันพี่โบ๊ทบอกว่ามึงมึงไปเป็นตุ๊ดเลยไปมึงเป็นตุ๊ดเลยไปมึงเป็นตุ๊ดเลยไปมึงเป็นตุ๊ดเลยไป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 
ไม่ใช่แล้วหมดไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เย้เย้
คือพี่โบ๊ทอะจันจันมากเป็นคนที่จัน
โอชา
ไม่ใช่
โอชา
จัดอะไรวะ
จันทบุรีนะจันไร
จันไร
อะไร
ไอ้เผาระวังระวังลื่นนะเว้ยอยู่ตรงใกล้พี่อะ
ทำไมพี่
ระวังสันไล
โอเคครับเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ See you again เจอกันบ๊ายบายครับ
พี่โบ๊ทออกเลยวะ
ดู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 
อะไรครับ เจอคลิปหน้าผมเผาต้องไปทำร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดนะครับผม
ไอ้มอน
เฮ้ย ลูกผมต้องทำด้วยเหรอวะฮัลโหล
รอดู ช่องกะเพราด้วย
อ้าวแล้วทำไมคุณต้องมาหยุดโดนขังในบล็อก
โอเค
ที เอ็นที
เจอกันร้อยแปด
What
เดี๋ยวพี่โบ๊ท
สิบวินาทีตุ๊ดเผาลงด้วย
โอ้
เผาลงด้วยร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดใช่
ครับ
เผาค้าง
เฮ้ยม่อนม่อนโหล
โอเค
เผา
เอา
ครับแล้วเจอ
ค้าง
จริงเหรอ
กันใหม่ในคลิปหน้าครับผม See you again เจอกันครับ
ใช่ครับผม
What?
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย